สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี พอพารวยทุกท่านครับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้จะรวยทุกท่านครับ กลับมาพบกันเช่นเคยครับในทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลพื้นบ้านไม่ช่วยทั้งห้าน้อยลาวพัฒนา รวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์ครับ พบกันในรอบของวันจันทร์ที่สิบแปดกันยายนเนาะ จันทร์ที่สิบแปดกันยายนใครจะเฮงจะปัง แนวทางจะปังแค่ไหนทั้งสี่นอยและลาวครับมาสรุปแนวทางวันที่สิบเจ็ดเนาะ ใครกันปังกันบ้างเนาะแตกตรงๆเนาะโอ้โห ถ้าใครไปนี่ก็แตกเลยเนาะแปดสี่สี่เลยเนาะ เฉพาะกิจครับห้าสองเจ็ดล่างเก้าสี่พิเศษแปดสี่สี่ล่างศูนย์เจ็ดปกติครับสามหกห้าล่างแปดห้า วี ไอ พี ครับ เจ็ดเก้าเจ็ดล่างเก้าแปดอื้อหือ เก้าล่างเก้าบนแหมพี่น้องหมดเลยเนาะมาวันนี้มาพี่น้องรวดเลย นี่ก็พี่น้องนี่ก็พี่น้องนี่ก็พี่น้องอื้อหือ เก้าสี่ เก้าเจ็ดเก้าแปดอื้อหือ แน่นอนจริงๆเนาะ เด่นเก้ามาเจาะไม่แตกนะครับเจาะไม่แตกนะ เก้าเจ็ดก็ลงไปล่างเลย วี พี เนาะก็ต้องขออภัยครับ สี่หกเจาะแล้วครับเด่นสี่เด่นหกเจาะ แปดสี่กับสี่สี่เอาไปรวมกันเป็นแปดสี่สี่โอ้โหมีคนทำด้วยแล้วก็แตกด้วยยินดีกับน้องมะนาวด้วยนะจ๊ะอ้าวแตกตรงๆแปดสี่สี่เนาะ ปกติก็แหมหายไปเลยเด่นหายไปเนาะส่วนศูนย์เจ็ดนี่ก็ มาพิเศษ อันนี้ไปกันใหญ่เลยครับก้าวมาเลยอ้าวขออภัยครับ ยังไงก็มีเข้าไม่หลุดเนาะพี่น้อง แต่เจาะก็ยังเจาะให้อยู่เนาะก็ยังมีปังอยู่อ้าวตรงรอบสี่สี่ครับศูนย์เจ็ด หกห้าและเก้าเจ็ดตามแต่ปฏิหวยมีเข้าไม่หลุดครับมาลุ้นกันต่อครับแนวทางวันจันทร์ที่สิบแปดกันยายนครับ แนวทางฮานอยมัดรวมสู่จอพิฆาตสี่นอยและลาววันจันทร์ครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคนที่ปังในรอบวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะพักผ่อนหย่อนใจเสร็จก็ แม่สายล่าเบิ้ลแอดบอกแล้วเนาะว่าเบิ้ลมาแน่นอนนะครับ แล้วก็มาตรงรอบรอบเมื่อวานให้พิเศษเนาะสี่สี่ แปดสี่ สี่สี่มันมาแปดสี่สี่ป๊าดโต เอาวันนี้มาดูกันต่อเนาะเฉพาะกิจสองแปดครับพิเศษหนึ่งหกปกติห้าเก้า วี ไอ พี สองสี่มา หลายคนตกใจเอ๊ะทำไมมันซ้ำๆนะแอดอืมเชื่อเหอะ มันออกตัวเดียวสามรอบมันก็ออกมาละ <laughs> เด่นวันสองสามศูนย์หก สองสามศูนย์หกอ้าว ให้เด่นวันนะนะมีเด่นวันก็เมื่อวานนี้เด่นวันชุดเด่นวันเนี่ยแตกสามชุดเลยนะอืมมีแตกแปดห้าใช่ไหมแล้วก็มีเก้าแปดใช่ไหมแล้วก็มีหกห้าเนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับ หกหก สองสองห้าห้าอย่าลืมนะให้หกหกเมื่อไหร่ทำอะไร ตีลังกาไว้เลยครับหกกับเก้ามันตัวเดียวกันพี่น้องอย่าชะล่าใจนะครับ ลาววันศุกร์มันออกเก้าเก้า วันนี้มันต้องมานะเอาฝากไปก่อนเนาะ ส่วน นอกตารางก็เจาะให้เน้นให้หมดแล้วเนาะอ้าวฝากไปเป็นแนวทางครับ นอกตารางในตารางของสี่นอยวันจันทร์ที่สิบแปดขอให้เฮงขอให้รวยครับตรงรอไปก่อนเด้อ สองทุ่มสาวฝั่งของลาวพัฒนาครับแปดศูนย์หกเลขไหล วางจับมาวางเป็นหกเป็นหนึ่งวิ่งรูดสายวิ่งสายรูดจัดไป เจาะให้เน้นๆครับอย่าลืมนะ ชุดไหลเนี่ยก็เคยออกสามตัวตรงมาแล้วนะชุดเลขไหลเนาะอ้าว ใส่เบิ้ล บอกว่าไม่ให้เหรออ้าวใส่เบิ้ล ถ้า ไม่มีอะไร เกินหน้าคาตานะครับใส่เบิ้ล ก็น่าจะมีให้หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด พอ นะให้สดเลยสายเบิ้ลหนึ่ง หนึ่งกับเจ็ด เจ็ดแล้วกันอ้าวขอให้ปังขอให้รวยพี่น้อง